GPS นี่มันเก่งจริงๆเนาะ คนขับรถเก๋งมากด GPS นี่เดี้ยงเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเธอเจอทางดีแล้วนะครับเดี๋ยว
ระวังชนผีเสื้อนะครับ เยอะจริงๆ
เอามีบ่อใหญ่ครับบ่อใหญ่ครับ
ป่าพจน์ได้เข้าโฟแล้วสบายใจจัง
ทางเละครับข้างหน้าครับทางเละครับ
ว้าว สวยสวยสวยผีเสื้อเต็มเลย
ผมมาทีหลังผมก็ได้ลุยแล้วนะ
โอ๊ยปั่นฟรีปั่นฟรี อุตส่าห์แอบปั่นยังเห็นอีก
ปั่นไม่เสียตังค์ครับปั่นไม่เสียตังค์
ชันมากผมจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
ผมใส่ 4L เลยครับตอนนี้ มันเป็นถนนคอนกรีตนะครับเนี่ยดูดีๆมีฟอร์ดสวนมาหนึ่งคันครับฟอร์ด
สีส้มมาป่ะวัดฟอร์ด
ดูจากสภาพล้อเขาแล้วนะครับ ผมคิดว่าทางข้างหน้าไม่ธรรมดา
ให้เขาลงมาก่อนเลยนะครับ เขาโบกมือว่าข้างหน้าเลนเละมาก
ระวังอุโมงค์กิ่งไผ่นะครับอุโมงค์กิ่งไผ่
จำกัดความสูงไม่เกิน3 เมตร
ยินดีกับขับสองด้วยครับ ได้ลุยแล้วไม่มาไม่เสียเที่ยว
เมื่อสองปีก่อนผมมากับป่าบอยไม่ใช่แบบนี้นะครับมันคนละเส้นทางกันเลย
ผมก็ไม่เคยมาครับเส้นนี้เพิ่งเจอตกใจ
มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดครับสำหรับ GPS ก็ GPS มันบอกแล้วไงครับว่าระยะทางแค่ 80 โลใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่งครับ ก็มันคำนวณมาแล้วว่าเราคงต้องลุยที่โคลนไปด้วยนะ
ดีถ้ามาหลายคันถ้ามาคันสองคันนี่เผลอๆถอดใจ ย้อนกลับ
เมื่อวานไปกัน3 คันยังไม่ถอดใจเลย
โอ้ยไม่หาที่กลับรถไม่ได้เฉยๆหรอก
<laughs>
มีใครหิวกาแฟไหมครับจะแวะเซเว่นไหมครับอเมซอน
มาโพสต์ผมไม่แวะแทนผมทีจะซื้อผมฝากผมแก้ว
มีเสียงพวกข้าวโพดตลอดทางเลยนะครับเนี่ย
รู้สึกคุ้มค่ากับรถคันนี้มากเลย